ตั้งแต่มีโควิดมาคุณเป็นแบบนี้หรือไม่กับอาการ เบื่อ
ที่จะรัก
ไม่ใช่แบบนั้น เบื่อกับการทำงาน เบื่อกับการเล่นเกม เบื่อกับการใช้ชีวิต และท้อแท้กับชีวิต
คือข้อยนะครับ คือบ่แม่นว่ามีหยังเลย ข้าวก็บ่มี ปลาก็บ่มี ไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีอะไรจะหาเงินหาข้าวมากิน คือมันทำให้ผมเครียดมากๆเลยอะมันแบบมันไม่มีอะไรเลยครับทำให้ผมหงุดหงิดทำให้แบบ <tsk> มันไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้เหมือนกันน่ะคือแบบมันเงียบมามันไม่มีอะไรให้ผมแบบชื่นใจได้เลยนะครับแล้วก็คนนั้นนะคือถ้าไม่มีอะไรให้ผมอะผมจะไม่มีอะไรแดกนะ
แล้วทำไมคุณไม่ใช้สิ่งนี้ล่ะ ยาดมสมุนไพรสูตร 2ตราหงส์ไทย มันทำให้คุณนั้นหอมชื่นใจสรรพคุณดีมากๆไม่ทำให้คุณนั้นดีสุดๆไปเลย มีสารประกอบไปด้วยเกล็ดใบสาระแหน่การบูรพิมพ์เสน้ำมันคาบูริตัสและตัวยาอื่น มันทำให้คุณนั้นหอมชื่นใจแบบหอมชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจ
มันสุดยอดไปเลยครับทำให้ผมนั้นสดชื่นขึ้นมาทันทีหลังจากที่ผมดูอ่านข่าวแล้วมีข้าวกินทำให้ผมนั้นชื่นใจมากๆผมต้องขอบคุณในตัวนี้มากเลยนะครับผม
แล้วคุณมัวรออะไรอยู่เล่าทำไมคุณถึงไม่สั่งซื้อเลยล่ะ มีขายที่เซเว่นร้านยาทั่วไปแล้วก็สั่งของใน Shopee ได้เลย